นึกว่ามาถึงปุ๊บโดนปั๊บเลยเหี้ย
วิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ในที่แห่งนี้นะครับลูกช้างและทีมงานนะ ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่เรื่องเกินนะครับแค่ต้องการให้คนทั้งบ้านนะครับรับรู้ว่า พวกท่านยังอยู่
ครับ
นะ
สาธุไปลุย แชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะครับนะอะไร
เสียงใคร
เสียงใครเล่าไม่มีมีที่ไหนเล่า
มี
ไม่มี
มันมีเสียงคน
ไม่มี
สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วนะแชร์หน่อยตะบันหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะขอคนละ1หลอด2หลอดนะเอ้ย ล้อมเห็นปะ ไอ้ล้อมไอ้ล้อมล้อมอันนี้มันไม่ควรจะปีนนะดิ
อุ้ย
ใช่เหรอ มีเหรอ มีเหรอ ดูได้ปะ ดูได้ปะ
ลูก ลูกไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
โอ้ยเหี้ยมึงฝ่ายมึงไอ้ล้อม ล้อมถ่ายได้ปะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอดูก่อน ได้
ได้นะ
ได้ได้
โอ้ยล้อมมันเหม็นนะเอ้ย
ได้
ล้อม
ได้ว่ะเฮียได้
หึบเลย เอาดีๆ
ถ่ายได้
ทุกคนนะตะบันหัวใจให้หน่อยนะครับนะ โอ้โห มีหมอนด้วย เฮ้ย
ใครไออะเทสวอบีใครไอไม่รู้
อะไรวะ มันเป็นหลุมมัน
มันเป็นหลุมที่เขาขุดขึ้นมาเหมือนเขาเอาร่างไปออกจากที่แห่งเนี้ยจะเอาร่างออกอ่ะ
มีศพด้วยอ่ะ ทุกคนแชร์หน่อยนะ เออ
แต่เสื้อผ้าหมอนเขายังอยู่เลยอ่ะ
ทุกคนไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับนะเสื้อผ้ายังอยู่
มันนอนไม่ได้
มันมีน้ำ ทุกคนแชร์หน่อยนะแชร์หน่อยเฮียไม่เห็นคอมเมนต์เลย ให้ดูอีกทีให้ดูอีกที ให้ดูอีกทีให้ดูอีกที
ดูได้เฮียดูได้ดูได้
เฮ้ย เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครอะ ใครอะ ไอ้ออมใจแล้วล่ะเจ้าของมาแล้ว
ไปดูดิ
เจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้ว
มาดูสิ เฮ้ยทุกคนแชร์ไปแชร์ไปกด
ให้ทุกคนแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อย
ใครอ่ะ
ไอ้หลอมไม่น่าขึ้นไปเลยหลอมขอโทษขอไอ้หลอมเข้ามาเลย
เดินไปตรงนู้น
ไปไหน
เมื่อกี้
เอ้ยเสียงผู้หญิง เฮ้ยเสียงผู้หญิง อุ้ยยัดไอ้ล้อม
เจ้าของหลุมครับ
เฮ้ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ใครเห็นนะครับใครเห็นเป็นเครื่องยืนยัน
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยเห็นกันเปล่า
ส่งดอกกุหลาบส่งดอกกุหลาบให้หน่อย
เห็นกันเปล่า ในไลฟ์เห็นนะ เฮ้ยไม่มีใครเห็นเลยว่ะไอ้ล้อม ไอ้ล้อมเสียงคนร้องเพลงอะ ล้อม
เฮียเอาหมอนไหม
ไม่เอาล้อมเฮ้ยล้อมไม่เอาอันนี้ขอล้อม อย่าเลย
เฮียถ้าผมไหลลงไป
โอ้ยไอ้ล้อมตายหาแล้วเห็นกันหมดเลยล้อม
จับ
ล้อม เจ้าของหลุมเลย
ไม่รู้
โอ้ย
เฮียเฮีย
โอ้ย
เฮีย
ล้อม
เฮียมันมีฟองอากาศ
อะไรมันบุ๋มบุ๋มขึ้นมา โอ้ยบียังอยู่ครบเลย
บีเมื่อกี้มันมีฟองอากาศอยู่ในหลุมเนี้ยที่น้ำท่วมอ่ะ
โอ้ยล้อมเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
อะไร มันเป็นน้ำมันเป็นโลงศพ ไอ้ล้อมเดี๋ยวมันก็ตกลงไปหรอก ล้อมเดี๋ยวตกล้อมเดี๋ยวตก ล้อมเอ้ยใครเดิน
เฮีย
บีเงาใคร
เงาใครตรงไหน ใครเห็นเหมือนบีนะใครเห็นเหมือนบีนะครับใครเห็นเหมือนบีส่งดอกกุหลาบให้หน่อย
เงาดำตรงไหนอะ
ไม่ม
เฮ้ยไม่เอาพวกมึงอย่าปั่นดิไอ้แต่ตรงเมื่อกี้นี่เดินนะเห็น
ี ไอ้ที่เดินผมก็เห็น
เห็น
ใครเห็นบ้าง
ข้างหน้าไหนไอ้ล้อมเดี๋ยวก็ตก
จะลงไปดู
มึงตกกูไม่ช่วยนะเอาจริงนะกูสับเลยนะ
ถ้ามีของขวัญชิ้นใหญ่นะผมบอกเลยนะอะไรก็ได้ขอเป็นชิ้นใหญ่นะผมจะเดินลงไปเลย
ไอ้ล้อมมึงทำเป็นเล่นกับ FC
พูดจริง
มึงอย่าให้ล้อมไม่เอา
จะเป็นสิงโตชิงชงชิงช้าง
เฮ้
กูจะลงไปข้างล่างเลยเนี่ย
ย โอ้โหดูดิทุกคนมันทั้งนั้นเลยอะ ทั้งนั้นเลยทุกคนไอ้ล้อม
อะไรอ่ะ
ติดไปเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่ามั้งตรงนี้ขอเหอะอะไร
เฮ้ย เฮ้ยขออะไรเฮ้ย
อะไร อะไร
ขยับทำไมเรา
ไอ้เหี้ย โอ้ย
ขยับทำไมอ่ะ
เฮ้ยทุกคนมันมีคนเดินนะมันมีคนเดินนะ มันมีคนเดินมันมีคนเดินรอบไปหมดเลย ไอ้ล้อมอย่าเลย
ลงได้เฮีย
ไอ้ล้อมโอ้โหมึงจริงๆเลย
ท่านแน่
อะไร ล้อม กูเสียวยิบหายเลยระแวง
นี่เจอแล้ว
อะไร ไอ้ล้อมไม่เล่นล้อม ล้อม ล้อมขอร้องเถอะ ทุกคนแชร์หน่อยนะขอคนละแชร์นะคนแชร์หน่อยนะครับนะโอ้โหยอดหัวใจ 13,000เอง
เฮียอันนี้น่าจะไว้ ปิดร่างเขาอะ
ไอ้ล้อมเอาไอ้เหี้ยเอามาทำไม ไอ้ล้อม โอ้โหหึงเลย
ใช่ไหมเอาไว้ปิดร่างปะ ผ้าห่มเว้ย เฮียผ้าห่ม ผ้าห่ม
ไม่เอาไอ้ล้อมเอาเขามาเล่นทำไม
ผ้าห่มไง เอากลับบ้านไหม
ไม่เอาจะเอากลับทำไมเราถูกเฮ้ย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 
เอาไปซักใช้ต่อได้
เฮ้ย
เออเอาไปซักไอ้เฮียไปไหน
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
บีบอกเอาไปซักใช้ต่อ
ไม่ใช้อะไรไม่มี
บีผ้าห่มหาย
บี บี
บีผ้าห่มหาย
กูบอกแล้วอย่าไปหยิบของเขา
ก็พี่จะไปเอาของเขาอ่ะ
โอ้ย ใช่บอกว่าไอ้ล้อม ใช่บอกว่า ล้อม ล้อมใช่บอกว่าไอ้ล้อมใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไอ้ล้อม ล้อมใช่เปล่า ไอ้ล้อม
เฮียมาดู
ไอ้ล้อม
ทุกคนมาดู แชร์เดี๋ยวพาไปดู
ล้อม
ของขวัญมาของขวัญเป็นกำลังใจให้เฮียเร็วๆพามาดู
ล้อมไป ล้อม
ของขวัญ
ไม่เอา
เป็นกำลังใจให้เฮีย
ไอ้ล้อม
มาดูเฮ้ยทุกคนส่งของขวัญให้เฮียหน่อย
ไอ้ ล้อมไปเยี่ยมไม่ได้เอาของเขามา ใครวะ ไอ้เราเอาเร็ว ใครขยม
ทำไมสูงจังเลยอะครับ
โอ้ย โอ้ย
กินนมเยอะเนาะ
โอ้ยไอ้ คุณบอกว่าเฮ้ยสิ
เฮียไปดูกันตูนส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้เฮียเดี๋ยวเฮียพาไปดู
เฮ้ย ไอ้ลอม มันอะไรอยู่หลังต้นไม้ ลอมมันมี
ตีปากแตกหัวเราะเหรอ
ไม่ได้หัวเราะ
พี่ที่กองขนลุกเลยวะ
บีเมื่อกี้บีหัวเราะปะ
ไอ้ลอมไม่ต้องหัวเราะ
หัวเราะตอนเนี้ยกำลังบอกว่าที่กองอ่ะกลิ่นหึมเลย จริงกลิ่นหึมเลยขนลุกเลย
อย่าว่าเลย บีเสียงคนแก่โคตรชัดเลย
สวัสดีครับ
ไอ้ลอม มันมีใครผมยาวอยู่ตรงซอกต้นไม้เนี่ยลอม
เหงาหรือเปล่า
เนี่ยไม่ใช่เงา หัวงอกผมยาวเลย
ตรงไหน
เนี่ย ทุกคนแชร์ให้หน่อย เนี่ย
ตรงไหน
หลังต้นน่ะข้างหลังต้นน่ะ
ไหนวะ
หลังต้นไงล้อม มึงทำไปเล่นไปไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ล้อม
อะไร
เอาดีๆ
ไม่มี
โอ้ย ไปต่อท่านต่อไปเอานี่ต่อไปนี่ต่อ ผ้าห่ม
เฮียเมื่อกี้มีตัวอะไรตกใส่หลังผมอะ
ไม่มีกูโฟกัสไปตรงนู้น
เอาดีๆเหมือนมีตัวอะไรมาตกใส่หลังผมว่ะ
จริง พี่ไม่ มึงไปดูผ้าห่มก่อน ทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ เม้นอะไรได้เม้นมาหน่อยนะครับได้ยินอะไรเห็นอะไรคอมเมนต์มาหน่อยไม่เห็นคอมเมนต์อีกแล้วนะครับนะ ช่วยกันหน่อยทุกคน
เฮียผ้าห่มหาย
นะครับนะ นั่นไง นั่นไง เอาดิ เอาดิ เอาดิห้าวเป้งเอาดิ
ตอนนี้เป้าหมายเท่าไหร่แล้ว
เป้าหมายได้3 ดอกได้8 ดอกเอง เว้ย
ผมขอนะเป้าหมายนะ50
โอ้โห แก
ดอก ผมจะเอาผ้าห่มเดินมาผูกคอเฮีย
ไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้ลอมอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
ผูกมือไหมอะผ้าห่มผูกมือเลยไหมอะ ถ้าครบ100อะ
หื
ไม่เอาก็ได้ครับ
เอาดิ เสียงเขาชัดเลยเอาดิ ไม่มีไม่มี ไม่มี เสียงอะไรวะ
ใครจับมือ
ไอ้ไม่ไอ้ลอม
เฮีย เฮียมีคนจับมือมีคนจับมือไอ้จนใครจับมือกูใครจับมือกู
กิ่ง ไอ้เหี้ย กิ่งไม้ กิ่งไม้
โอ้ย
มึง
โอ้ยขนลุก
ไปลุยนะครับนะ ขนาดยอดคนดูยังหัวเราะกูเลยเหี้ย ไอ้ลอม
อะไรอะ
ขนาดยอดคนดูยังหัวเราะกูเลย155
ใช่เหรอ กูเครียดว่ะ
159แล้วอุ้ยดอกกุหลาบมาแล้วโอ้โห
ขอบคุณครับ
อย่าเลยกูขอร้องพวกมึงเหอะไม่ต้อง กูไม่อยากได้มาผูกมือไม่เอา
ร้อยครบ100นะ เดี๋ยวจะ ใครจับมือทำไมอ่ะ
ไม่ได้จับมึง
จับมือทำไมอ่ะ
ไม่ได้จับมึงกิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ไม่เกี่ยว
ครบ100เมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะเอามาผูกผมกับเฮียไว้ด้วยกัน
ฮะ
เออ
เอาดีๆ
ผูกแน่นๆเลย
ผูกคู่นะ
ผูก
มัดมือชกเหรอ
มัดมือเลยวิ่งไปไหนไปด้วยกันอะ
มัด ไป แชร์ให้หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะโอ้โหเหี้ย เหี้ยไอ้หลอม ไอ้ยี่ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมาเพียบเลยหลอม
เอาให้ครบ100ผูกเลยเนี่ยเอามาเนี่ยผูก
พอ พวกมึงไม่ต้องส่งพวกมึงไม่ต้องส่งละ
ผมกับเฮียเนี่ยผูกให้ทุกคนเห็นเลย
พวกมึงเลิกส่งไม่ต้องส่ง ไอ้หลอมไม่เอานะไม่เอา
ที่บ้านมีหมอนไหม
เออเอาหมอนไหม
ที่บ้านมีหมอนไหม
เอาหมอนไหม
เอาหมอนไหม ใครเอาหมอนทักข้อความมาเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้หลอม หลอม
อะไร
หน้าคน
ตรงไหน
ในน้ำเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยจริง เฮ้ยในไลฟ์เห็นปะวะ
เอาให้ดีนะ
ในไลฟ์เห็นเปล่า
ครบ 50% เลยไหมนะ
ฮะ
ครบ 50% เลยไหม
ครบแล้ว50ครบแล้ว
50 ดอกนะ
เออ
ขาดอีก50 ดอก
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยกูเฮ้ยเดี๋ยว
เป็นอะไร เป็นอะไร
เหมือน เงามึงปะวะ
เงาเป็นอะไรเฮีย
หลอม
ครบถ้าครบ 100อะไร
ไอ้หลอม มึง เงามึงเหรอ
ถ้าครบ100นะเดี๋ยวเอามาผูกเลย
ฮะ
ถ้าครบ100เดี๋ยวจะเอามาผูกผมไม่เฮียวด้วยกัน ทุกคนเอาให้ถึง100 ดวง
เออเอาโอ้โหไอ้หลอม
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่83 83แล้วแต่ไม่เอ้ยโอ้ยเฮ้ยหัวใจส้มก็มาหัวใจส้มก็มา
เฮีย เราพูดไปแล้วถ้าเราไม่ทำหมาเลยนะ
ไอ้เหี้ยหลอมไม่เอา ไม่เอาทุกคนขอเหอะ
แล้ว ผมบอกเลยนะ
ทุกคนขอมันแรงไปอ่ะ
เพราะผมนั้นอ่ะ
ให้ทำอย่างอื่นได้ไหม
แฉะเปียกด้วย
ให้ทำอย่างอื่นได้ไหมทุกคน
ไม่ได้เฮียเราลูกผู้ชาย
ไปเอาอย่างอื่น
ทุกคนเอาให้ถึง100 ดวงไป
คนเดินข้างหลัง
ก็ผมเดินนี่ไง
ไม่ใช่เขาบอกข้างหลังมึง
เงาผมหรือเปล่า
เขาบอกข้างหลังมึง เขาบอกข้างหลังมึงล้อม
ไม่มี
เฮ้ยพิมพ์เงินเยอะนะ
ไม่มีเนี่ยมันมีที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพิมพ์เงินเยอะอยู่นะ ใช่
จริงปะเนี่ย
ทาง
ตรงไหน
อะไรวะเดี๋ยวก่อน
ทุกคนแชร์ไปนะครับฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับ
ซ้ายมือเหรอ
ขอหัวใจนะขอคนละหนึ่งหลอดนะตอนนี้นะ
เขาบอกซ้ายมือ ไปตรงอื่นบ้างเถอะล้อม
ผมขอหัวใจคนละหนึ่งหลอด
ไปตรงอื่นก่อนไปตรงอื่นก่อน
ไม่ไปผมจะอยู่ตรงไอ้ผ้าห่มนี่แหละ
ไอ้เหี้ยมามึงมาอีกแล้วมึงมาไอ้เหี้ยมันดอกกุหลาบมันมาอีกแล้ว
ขอนะขอหัวใจนะครับ
เฮ้ย
พอแล้ว
เอาดิเอาดิ
เฮียพูดเหรอ
ไม่ได้พูด97ไอ้หลอมไอ้เหี้ยมึงไม่เล่นอย่างนี้
อีก สามดอก
ไม่เอาดิหลอม
อีกสามดอก
อุ้ยไอ้เหี้ยครบ
ขอบคุณครับทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
100 ดอก
นะ
ไอ้หลอม
อะไรอ่ะ มาเร็ว เดี๋ยวคนต้องหาว่าป๊อต
ไอ้ป๊อตอะไม่ป๊อตหรอก
มาเร็วๆนะ
ผม เห็นเงาครับ เห็นตรงไหนอะทุกคนเห็นตรงไหนพิมพ์บอกด้วยพิมพ์มาบอกเห็นตรงไหน เห็นคือเห็นนะไม่ปั่นนะ
คือใครเห็นอะไรไม่เห็นอะไรนะผมขอนะครับอย่าปั่นเอาเห็นจริงๆ
อ๋อเห็นจริง
แล้วคอมเมนต์บอกนะครับคอมเมนต์บอกเฮียคอยอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเห็นก็คือเห็น
คอมเมนต์เสร็จปุ๊บทับชื่อเล่นเฮียเขาจะได้คุยได้ คอมเมนต์ทับชื่อเล่นด้วยเฮียจะคุยได้
โอ้ยไอ้เหี้ยหลอมเฮ้ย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 หลอม
อะไร มาเร็วๆ
มันมีเงาอยู่ตรงนี้ โอ้ยไอ้หลอม ทุกคนแชร์หน่อยแชร์หน่อยนะครับนั้นยอดแชร์ไม่ขึ้นเลยยอดหัวใจเท่าไหร่โอ้ยยอดหัวใจ 25,000เองขอหัวใจหน่อยได้ไหมทุกคนตะบันหัวใจไปพร้อมๆกันหน่อย ผมเห็น
เฮีย
ไฟแดงๆเห็นไฟแดงๆไหนอะอ๋อไฟแดงๆมันเป็นตรงนู้นนะเป็นเสาไฟฟ้ากระพริบนะครับนะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไฟแดงๆ
เฮียทำไมมีกลิ่นนะตรงเนี้ย
ลอมมันจะแรงไปเปล่าลอม
เฮียมันมียันด้วยนะ
ลอม เฮ้ยทุกคนมันจะแรงไปเปล่า
เฮียตรงนี้มีกลิ่นว่ะจริงๆ
ฮะ มันจะแรงไปเปล่า เอาดีๆ
ผมขอนะครับ
ทุกคนมันจะแรงไปเปล่า
ให้คนทางบ้านได้รับรู้ว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริงนะผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับ อากงอาม่านะครับ
หลัง น้องบีมาครับน้องบีมาเดี๋ยวเดินเพจนะครับนะ ไอ้หลอมไอ้
บีบอกผมไว้นะบีจะลงไปนอน
เงาดีๆ
เมื่อกี้บีพูด
ไหนพูดตอนไหน
บีบอกว่าเดี๋ยวบีจะลงไปนั่งอยู่ตรงเนี้ย บีเป็นคนพูด
พูดตอนไหน
มึงก็ทำเป็นเล่นตลอดไอ้หลอมไม่เอามึงจะเดินถือมาทำเหี้ยอะไรแล้วโอ้ยทุกคนเฮียขอเหอะมึงจะถือมาทำไมไม่เอา ไอ้หลอม
เอางี้ ว้าย
เอาเขาไม่เก็บไอ้เหี้ยกับตัวกระบาลเลยสัตว์
ใครอ่ะ
โอ้โหสัตว์ชัดยิ่งกว่าฉันอีก
อะไรวะ อะไร
ไม่ใช่เงามึงแล้วไม่เอาแล้วกูไม่เดินแล้วไอ้หลอม ไอ้หลอมพี่ไม่เดินแล้วหลอม
เฮียพูดเลยว่า
เฮ้ย อะไร
ติดกินติดมือ
โอ้ยยังมาจับมือกูอีก โถ่ชั่ว
เอางี้ เฮียพูดเลยว่าจะให้ผูกบีหรือผูกเฮีย
บีดิ
พูดเองนะ
เฮียคุกเฮีย
ตอนนี้ทุกคนเฮียบอกว่าผูกบี
เฮ้ย
ไม่
ไอ้เราโถ่ไอ้สัตว์เอ้ยมึงนี่จริงๆเลย ไป ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แค่หลุมเนี้ย เกือบโดนหัวทุกคนกูก้อนอิฐก้อนเบ้อเลย
อยากให้เฮียลงไปนอน
เกือบ โอ้ขอบใจหัวใจส้มด้วยนะครับนะ
เคาะหัวใจให้หน่อย
ใครอยากให้เฮียลงมา
ขอดอกกุหลาบดอกเดียว
โอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ยกูมีค่าแค่ดอกกุหลาบดอกเดียวแล้วโถ่เฮ้ย
เฮียมาเร็วมาผูกเลย
สิ่งที่เห็นนะครับนะมันอาจจะเป็นเงา
โอ้ยเฮีย
อะไร
เสียงใครวะ
กูยังไม่ได้ยินเลยค้างหูเลยเหรอ ไม่ได้ยิน ลอมไปตรงอื่นบ้างไหม
ไม่เอาตรงนี้เลย
เอา ไม่เอาที่ตรงนี้ไอ้หลอมไม่เอาไม่อยากเล่นโอ้โหเมื่อกี้เกือบโดนกระบาลไปทีแล้วนะ ไอ้หลอม
เร็วมา เรารับปากกับทุกคนไว้แล้วมา
ไอ้หลอม
มือมา เอามือมาเร็ว
ไอ้หลอมไม่เอา
เอามือมา
ไอ้หลอม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนกระบาลจนได้กูว่ารอบเนี้ย
มือมา
หลับเลยนะไอ้หลอม วิ
เฮ้ยเฮียตดเหรอ
ไม่ได้ตก วิเหยียบขี้
เร็ว
ไอ้นังกรุ๊ปเลย
เอามือมา
ไอ้หลอม
อ่ะเฮียกลัวเฮียพูดดิเฮียป๊อต เฮียพูดดิอ่ะ ทุกคนเฮียป๊อต
กูไม่ได้ปอด กูไม่ได้ปอดเฮ้ย ไอ้หลอมเอาเขาไปเก็บเผื่อหลอม
ไม่เอาเอามาเล่นแล้วก็เอาเลย เร็ว
ไอ้หลอมไอ้ยี่ไข่วะเนี่ยไอ้หลอมโคตรสูงเลยหลอม
นี่เขากินนมเยอะ
ไอ้หลอมเดี๋ยว
หลังต้นไม้ใช่ไหมในต้นไม้ใช่ไหม
เออ
เขากินนมเยอะ
ไอ้ยี่มันสูงเกินไอ้หลอม เอาแล้วไง
กูไม่ปล่อยด้วยเพราะผมเนี้ย
ไอ้หลอมเอาเขาไปเก็บ
ไม่เอา
มึงเชื่อเฮียดิ
เอามือมา
เฮ้ยเสียงผู้หญิงพูด
ใช่เหรอ พูดอะไร
เฮ้ยเขาบอกเปรตไว้ล้อม
ไม่ใช่เป็ด
เขากินนมเยอะเหรอ
เขากินนมเยอะ นมดีเร็ว
ไอ้เดี๋ยวค่อยผูกเดี๋ยวไปผูกในเพจเดี๋ยวไปเล่นในเพจ
เอาพูดเองนะ
เออเดี๋ยวไปเล่นในเพจ
ถ้าในเพจผูกใคร
100%
ผูกใคร
ผูกพี่เลย
คนเดียวเลย
เอารัดกับต้นไม้เลยเอาไปขอผูกตัวได้ไหม
เอาพูดเองนะ พูดเองนะ
เออเฮ้ยคำไหนคำนั้นคำไหนคำนั้น
มัดตัวนะ ทุกคนถ้าเฮียไม่ทำนะ เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
ใช่ใช่ผู้หญิง
ทุกคนแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป
ทุกคนแชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อย เสียงผู้หญิงโคตรชัดเลย ไอ้ล้อม ล้อม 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 ล้อม
สวัสดีครับ
ล้อมเข้าไปที่ล้อม ล้อมเอาไปคืนเขาล้อม ล้อม
คืนจะผูกเฮีย
ล้อมเอาไปคืนเขาล้อม เอาไปคืนเขาก่อนล้อมเดี๋ยวไปผูกในเพจ เดี๋ยวไปผูกในเพจ
ในเพจนะ ถ้าเฮียไม่ยอมเอามาผูกนะ ต้องมีบทลงโทษ
มีลงโทษอะไรได้เลย
ลงโทษอะไรอ่ะ
เดินคนเดียวยังได้เลย
ไม่เอา
เฮ้ย
<laughs> ถ้าเฮียไม่ยอมผูกเฮียต้องลงไปในหลุม
เดี๋ยว
เฮีย ทุกคนแชร์ไปแชร์ไปนะครับเฮียจะผูกโดนผูกที่ต้นไม้หรือจะลงไปในหลุม
แชร์ให้ทีนะครับนะแชร์ให้ทีนะ เดี๋ยวมีต่อที่คนเป็นผีนะครับนะเดี๋ยวไปรับชมต่อในเพจคนเป็นผีนะครับนะ นะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันที่เพจ
ทำไมกลิ่นมันแรงวะ
แม่งทำไมมันยิ่งหนักหนักหนักขึ้นหนักขึ้นวะ บีเปิดเพจเข้ามาเลย
บีเปิดเพจเข้ามาเลยบี
ฮะ ว่าไงนะ
มุ้งนี้
ไอ้งูงี้อะไร
มุ้งนี้ มุ้งนี้
มุ งงี้มันคือ
บุ้ง
บุงงี้
บุ้งไง
อะไรอะ
พูดอะไรวะ
ดังพูดเลยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อเอาเครื่องนี้เปิดเลย
คือรอขอเวลาสัก 2-3 นาทีนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นเพจนะครับเดี๋ยวไปเจอที่แอปสีฟ้า
คนเป็นผี
เจอที่แอปสีฟ้าคนเป็นผีนะครับไปเจอที่แอปสีฟ้านะ
นะครับนะผู้ติดตาม 840,000 850,000 นะครับนะ
ครับเดี๋ยวไปเจอที่นู่น
ดูเพจด้วยดูเพจด้วยนะครับนะโอเค
ไปขอเวลา 1-2 นาทีไป